โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ยายแกรนนี่ลาก่อน
ปราณอัศนีกระบวนก้าวที่สอง
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยสายฟ้า
เอ้ยอสูรไปกันดีกว่า ชิง ชิง เอ๊ะ ฉันได้กลิ่นอสูรที่นี่ แล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ย อสูรมันคงจะจับคนไปแล้วแน่ๆเฮ้ยนายคือใคร
กลัวแล้วฉันชื่อว่าเซนิสึฉันโดนส่งมาให้ปราบอสูรแต่ฉันยังไม่พร้อมเลยอ่ะ นายเป็นนักปราบอสูรใช่ไหม
ใช่ฉันเป็นนักล่าอสูรแล้วทำไมนายไม่ถือดาบเหมือนคนอื่นทำไมนายถือค้อน
ก็เพราะว่าฉันต้องเลื่อนขั้นก่อนก็ถึงจะตีดาบให้นะสิ ไอ้นั่น
มาแล้วเหรอพวกนักล่าอสูร วันเนี้ยยายแกรนนี่กับสเลนดิน่าจะมาจับคนไปกิน
ฉันจัดการยายคนนั้นเองส่วนนายไปจัดการหลานมัน
ฉันไม่กล้าจัดการคนเดียวเลยได้ไหมฉันยังไม่พร้อม
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยมันมาแล้ว
เซนนิสึกรรมกร
ไม่ไหวแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย
นายไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวฉันจะช่วยเอง เจ้าอสูรแกรนนี่ฉันจะจัดการนายเอง
กรรมกร เฮ้ยมันมาแล้ว
หายไปไหนอีกแล้ว เจ้าอสูรตัวนี้มันไวเหลือเกินแต่ฉันได้กลิ่นของมันว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้
เฮ้ยสเลนดีนะ
ฉันได้กลิ่นนักล่าอสูรแล้ว <laughs> ดีเลยสลบอย่างเนี้ยสเลนดีน่าชอบ <laughs> เป็นไงล่ะจ๊ะนักล่าอสูรจัดการฉันไม่ได้หรอก <laughs>
ฉันต้องใช้สัญชาตญาณดมกลิ่น แสดงว่ามันอยู่ข้างหลัง
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย ยายแกรนนี่ลาก่อน
ปราณอัศดีกระบวนท่าที่หนึ่งยา
โอ๊ย อะไรเนี่ย สายฟ้ามาจากไหน
ตื่นแล้วเฮ้ยเรารอดยังไม่โดนกินนี่นะเฮ้ยท่านขอบคุณมากเลยที่ช่วยข้าไว้ขอบคุณมากที่ช่วยข้าไว้รับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดขอบคุณมากเลยว่าแต่ท่านชื่ออะไรเนี่ย
อะไรอะ ข้าชื่อทันจิโร่
ฮะ ทันจิโร่เหรอข้าชื่อเซนิสึข้าขอไปด้วยนะเฮ้ยไปเถอะนั่นไงเราช่วยเขาได้แล้วไปดูกันเถอะ
ใช่
ฮะ ที่นี่ที่ไหนกัน
ไม่เป็นไรรอดแล้วรอดจากฝีมืออสูรแล้วโป๊ท่านทันจิโร่นี่ไงมาช่วยเจ้ากับน้องไว้อ่ะ
ใช่ น้องน่าจะหลับไปแล้ว
หลับไปแล้วไม่เป็นไรหรอกอาจจะเพลียเพราะฤทธิ์ของอสูรเจ้ารีบกลับบ้านเถอะ
ขอบคุณมากนะคะ
เซนิสึฉันจะพานายไปปราบอสูรต่อ
ฉันไม่ไปแล้วอ่ะท่านจะไม่ไป
ฝี มือนายมันก็เก่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีฝีมือเลยช่วยฉันเสือด้วยฉันไม่ไป ไม่ไป
ตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกด
ไม่ไป
ติดตาม
ช่วยเซนิสึด้วย
ด้วยนะครับ
เหนื่อยจังเลยอ่ะท่านทันจิโร่นั่งตรงนี้ก่อนเอ้ย เอ้ย
เซนิสึ รู้สึกอยากกินไอติมจังเลย
โอ้ยในป่าอย่างเงี้ยมันจะมีที่ไหนกันล่ะ
เอ๊ะอีกามามีอะไรเหรอ
ฮะภารกิจปีศาจไอติมตัวเนี้ยมันเคยกินนักล่าอสูรไปแล้วเฮ้ยข้าไม่ไปได้ไหมท่านทันจิโร
แก่ต้องไป
ข้าไม่มีฝีมืออะไรเลยเนี่ย
นี่จำอะไรไม่ได้เลยเหรอตอนจัดการเซเลนดีน่านายสลบไปแล้วก็ฆ่าเซเลนดีน่าได้
ฉันจำได้แค่ว่าฉันสลบอ่ะไม่ไปได้ไหม
มา ไม่มาเดี๋ยวฟันเอาไหม
ฮ่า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  เจ้าพวกนักล่าอสูรพวกแกมาก็ดีแล้วข้าจะจับพวกแกเอาไปทำไอติมให้หมด ฮ่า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 
เฮ้ยทันจิโร่ไอตัวเนี้ยแหละมันกินนักล่าอสูรไปแล้ว3ตัวถ้ามันกินครบ10คนมันจะกลายเป็นอสูรจันทราเฮ้ยมันแข็งแกร่งมากเลย
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเคอยู่ตรงนี้นะสู้ๆทันจิโร่
ฮ่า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 เจ้าว่าอ่อนหัดเกินไปทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเจ้าเด็กน้อย เดี๋ยวข้าจะแยกร่างให้เจ้าดู
เฮ้ย
เฮ้ยมันแยกร่างได้ด้วยเหรอเนี่ย
มันแยกร่างได้ด้วย
ข้าต้องจัดการด้วยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยไปหลบดีกว่าเฮ้ย เป็นลมดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าสลบไปแล้วข้าจะกินเจ้าแล้วนะ
ปราณอัศนีกระบวนก้าวที่สอง
โอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยสายฟ้า เฮ้ยอะไรกันเนี่ยร่างของข้าอีกร่างหนึ่งสลายไปแล้ว ไม่เป็นไรยังเหลือนักล่าอสูรอีกคนข้าจะจัดการตัวนี้เอง
ปราณวารีกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ
เฮ้ยไม่นะอะไรเนี่ยว้า
เย้ในที่สุดเราก็จัดการเจ้าผีไอติมได้แล้ว เอาล่ะเราต้องเดินทางไปหาสำนักปราบอสูรไปกันเถอะทันจิโร่
ใช่